อ่ะมาดูคลิปนี้ครับ เร่งขึ้นเร็วกว่าเดิม คลิปต่อเนื่องนะครับเมื่อกี้มันหลายนาทีเกินไป ต้องให้พี่ตินลอง ลองพิจารณาดู นะครับว่า เป็นยังไง แกถนัดหรือเปล่า control เนี่ย พี่ตินถนัด control อะไรโคบัสุหรือว่าถนัด control แคป หรือว่าได้ทั้งสอง จะให้แกลองตั้งให้หน่อย ถ้าเกิดว่ามันบกพร่องตรงไหนจะให้พี่ตินลองจูนให้ ก็คงจะทำได้นะเพราะว่า มีรถรุ่นนี้หลายคันแล้ว แกก็คงจะมั่นใจในฝีมือช่างวินแหละ อ่ะเดี๋ยวลองมาวิจารณ์ดู ลงได้หรือเปล่า ลงให้ได้เด้อ <laughs> พี่พี่ พี่เตียน ตีนตีนตีนยังเออนั่นแหละต้องใช้ต้องใช้ตีนด้วยกระทืบด้วย ประตูไม่ได้ใส่จระบีก็น่าจะเอาจระบีใส่เนาะ
แค่เรื่องนี้มัน
มันเป็นยังไงบ้างต้องปรับปรุงอะไรไหมแนะนำหน่อย
ก็ดีได้ล่ะ
มันช้า
ฮะ
ช้าไหม
มันมันช้ายก
อืม
ครับ
นั่นแหละเต้ก็บอกว่ามันช้า
แต่ตัวไงเมื่อกี้เร็วแล้ว
ต้องปรับตรงไหนนี่
มันยกกันเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้แหละดีแล้ว
ใช่ไหม
ครับ
มันเร่งขึ้นได้อีกสายก็เร่งมันฝืด
ใช้ได้นาน
มันถ้าเราจะปรับตัวยกมันต้องไปปรับตรงแพ control ป่ะ
ไม่ไม่รู้แล้วช่างวินตั้งให้แค่นี้ป่ะ
แกบอกว่าแค่นี้แหละถ้า
เออแค่นี้ก็แค่นี้แหละ
เออถ้าขับอยู่อย่างเงี้ยแค่นี้พอ
ครับ ต้องเอาเร็วหรอก
ถ้าเอาเร็วมันสายมัน
ครับ
สายที่มันเปื่อยๆมันเยอะแล้วมันจะแตก
ไม่ต้องเร็วรถเอาแค่ทำงานเสมอทั้งวันพอ
ทั้งวันเนี่ย
ครับ นี่มักทูขนาดขนาดเนี้ยสวิงไม่ดังกึกเหรอมักขี้ทุกขั้นนะมักทีน่ะ
กึกกึกเลยเนาะ
เออกรูเวลาเบรกอะสั่นทั้งหัวเลย อันนี้ยังนิ่มอยู่ นี่ผมชอบตัวนี้แหละมักทู
ผมไม่ชอบตรงที่ซ่อมหมดไปแสนสี่เนี่ย
ถูกแล้ว
โอ้หมดเยอะจริงๆ คุ้มไหม มันจะไปคุ้มตรงไหนยังไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยเนี่ย
ได้เป็นใจ
<laughs> รถซื้อมาจากอะไรนะเสียอะไรนะ อ่าอะไรนะอะไรนะขุนดันขุนอะไรนะอขุนอะไรนะ
เนี่ยนะ
ขุนดันบ่
เออ
ชื่อแกนั่นแหละ
ใช่ไหม
ลูกค้ากาฬสินธุ์ซื้อไป
เออ
แล้วผมก็ แกเขาบอกว่าเขาอยากได้ที่เขาก็เลยบอกให้ซื้อซื้อให้หน่อยมาช่วยซื้อให้หน่อย พอดีช่วงนั้นกาฟิวยังไม่กลับมา จะเอารถลงบ่อก็เลยไปซื้อมา แอร์เย็นไหมได้ไหม
ไม่จะลืมแหละ
ใช้จะลืม ถ้าสภาพนี้ใช้จะลืมใช่ไหม
ไม่ต้องเร็วหรอก
และคันนั้นมีใครไปดูอย่างมาร์คที
ยังยัง
ให้ช่างวินไปทำหรือยัง
ยัง
อ๋อเอาไว้ก่อน ก็ได้คำแนะนำดีๆจากพี่ตินนะครับ เนี่ยเด็กเขาก็ใช้งานอยู่เท่านี้แหละเขาไม่ได้เขาไม่ได้เร่งอะไรมากมายหรอก
ต้องเร็วหรอ
นั่งไปดูหน้างานกับเต้สองร้อยเที่ยว เขาลงตรงดีดบ้านอ่ะดีดยกบ้านอ่ะ
แถวนี้หาดินขุดง่ายเนาะ
โอ้ยมันเป็นโคกหมดเลยอ่ะแถวเนี้ย
เป็นโคก แล้วก็ลงเครื่องมาเท่าไหร่
ไม่ไม่รู้กับลูกน้องเลยไม่รู้กับเต้เลย แล้วแต่เขาจะรับแล้วแต่เขาจะดูแลรถให้เลย คือจะเอาจอดไว้นี่จนกว่าอ้วนจะกลับมาสงกรานต์นู่นแหละ
อ้วนไปไหน
อ้วนไปวิ่งข้าวอยู่ปาจีน
มีปัญหายังลืมนะครับ ไม่ต้องเอาเร็วหรอกเอาเร็วมันพังรถ
หกแสนขายได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เพราะว่าผมทำหมดไปก็ห้าแสนแปดห้าแสนเก้าแล้วเนี่ยทุนอ่ะ
ไปไม่ได้หรอก
<laughs> ต้องใช้ไปก่อนเนาะ
มาร์คทูมาร์คทียังไม่ถึงเลยตอนเนี้ย
ใช่ไหม
ครับราคารถมัน ตกแล้ว
แต่คันนี้ผมทำหมดไปเยอะเลยพี่มันจะไม่ได้อยู่เพราะหกแสน
ยังไม่ได้หรอก
อุปกรณ์มันครบหมดเลยดิพวกฝาพวกอะไรอ่ะ
มันก็ยังไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
ครับมาร์คทียังยากเลยตอนนี้ ตอนนี้มันร้อยสี่สิบมันเยอะแล้วไง
มันระบาดเยอะแล้ว
ครับร้อยสี่สิบเยอะแล้ว
เอ้าร้อยสี่สิบถูกที่สุดเนี่ยกี่กี่ล้านกี่บาท
ร้อยสี่สิบนะ
อ่าที่ราคาถูกที่สุดตอนเนี้ย
ไม่ต่ำกว่าล้านสามอ่ะ
ล้านสาม
ครับถูกกว่าล้านสามก็ไม่ไหวหรอก
ล้านสามนี่หมื่นเท่าไหร่ชั่วโมง
โอ้ล้านสามนี่ต้องมีสองหมื่นขึ้นน่ะ
สองหมื่นชั่วโมง
ครับ
โอ้รถมัน
สองหมื่นชั่วโมง
สายมันกรอบหมดแล้วเนาะ
ครับ
ต้องต้องไล่เปลี่ยนสายแล้วอย่างนั้นน่ะ
ครับ แต่ว่าร้อยสี่มันทนจริงๆ
อ่า
ครับ
เขาสร้างมาสุดยอดแล้วเนาะร้อยสี่นี่เนาะ
สุดยอดเลยครับระบบระบบความร้อนทำมาดี
แล้วไอ้นี่ล่ะไอ้ร้อยสามสิบตัวใหม่ล่ะ
ตัวใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะ
เครื่องอีซูซูเนี่ย
ไม่ใช่ดิร้อยสามสิบเครื่องมิซูมันเดิมเลย
เครื่องอีซู
มิซูไดเรกไดเรก
สี่ เจเจ ใช่ไหม
อันนั้นมันร้อยสี่สิบรุ่นสิบเอ็ด
อ๋อ
ครับร้อยสี่สิบรุ่นสิบเอ็ดครับ
รุ่นรุ่นสิบเอ็ดใช่ไหมที่ใช้เครื่อง
ใช่
สี่ เจเจ
ใช่ใช่ครับใช่
ได้ลองหรือยัง
ลองดูแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
มันก็จวดจ้าดเร็วกว่ารุ่นแปดเลยได้งาน
เครื่องสิบเอ็ดเนี่ย
ครับคนละเรื่องเลย
ประหยัดน้ำมันไหม
พอๆกันครับ
เขาพอกันเนาะ
ใช่ครับพอๆกัน แต่รุ่นสิบเอ็ดมันเพิ่งมาเนาะแต่รุ่นแปดอ่ะโอเคเลยผ่านเลย
อ่า ผ่านเลยเพราะว่ามันคนออกเยอะซื้อเยอะมือสองก็ขายดีจนไม่มีจะขาย
ผ่านเลย อืมรุ่นแปด ขายดีขายดี ไป
ไป
เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านแล้ว มันจะค่ำไปถึงบ้านค่ำพอดีเลยนี่
ผม ไม่ข้ามหรอ
ใช่ไหม
อุ้ยจากนี่ไปนิดเดียวก็วาปีแล้วเนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ยออกบ้านตี้ไปเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่พี่ก็ออกที่เดิมเนี่ย
เลี้ยวขวาดิ เลี้ยวขวา
อะ
ออกที่เดินทางไหนที่เข้ามานะ
อ่ะที่เข้ามาปุ๊บเลี้ยวขวาไปแล้วก็ถึงปากทางเลี้ยวซ้ายไป
อืมอืมเสียท็อปก็ไปทางนี้ไม่ใช่ป่ะ
เออนั่นแหละ ใช่ไปทางนี้เลย
ไปนาดูน่ะ
เดี๋ยวไปดูหน้างานกับลูกน้องสักหน่อยกัน
ไป
เดี๋ยวนั่งไปกับเขาในรอบหน้าเนี่ยไม่ต้องเดินหรอก
เออไปเลยเดี๋ยวผมจะกลับเลย
โอเคครับ
นอน
เดี๋ยวไปเจอกันที่พระธาตุนาดูนเขาให้ผมไปรีวิวรถรถอันนี้อีก
รถไหนรถตีดินบ่
รถตีดินวันนั้นเขาเปิดเพลงก่อนเลยไม่ได้รีวิว
เนี่ย
อูสิทธิ์เจริญ
กี่วันแล้ว
นะ
กี่วันแล้ว
เขาน่าจะหมดวัน
งานเขาอะ
อีกสองสามวันก็หมดแล้ว
ก็มาทุกปีนะ
ทุกปีเลยไม่ใช่ไม่ใช่สิทธิ์เจริญอย่างเดียวดิ
อืม
โอ๊ตปานเจริญ
มาเยอะมาเยอะ
เกือบทุกที่อะ
ครับมาเยอะอยู่
ไทยไทยเจริญ
ครับ ก็ตอนนั้นผมเคยไป หลายปีนะ
ไอ้เทอร์โบสีลูกเนี่ยเขาเอาไปแล้ว
บอก
เขาเขาส่งลูกค้าแล้ว
โอ้โหซีรูเลยนะ
สีลูกเลย
อู้
<laughs> ไม่รู้ว่ายังไงสีลูกแต่เสียงไม่มีไม่มีวันวิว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 เลย
ใช่ไหม
มันเสียงธรรมดาเลย
อืม